เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา เด็กๆกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักแม่ แม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักลูกคนเดียว คนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันในคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ
ของหน่วยวันแม่นะคะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องการปฏิบัติตนในวันแม่ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆจะเป็นเด็กดีของคุณแม่ได้อย่างไรบ้างคะ
ตั้งใจเรียนไงคะ
ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ
เชื่อฟังคุณแม่ค่ะ
และในวันนี้ คุณครูจะมาสอนเด็กๆการกราบคุณแม่นะคะ
เราไปดูการกราบคุณแม่กันเลยค่ะ
การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียวไม่แบมือ
นอกจากกราบคุณแม่ในวันแม่แล้ว เด็กๆสามารถ
หอมแก้มคุณแม่ กอดคุณแม่ และบอกรักคุณแม่ได้ทุกวันนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ